มา40 บาท
นี่ก็จะเป็นโสมหน้าของทุกคนที่ได้ไป
ให้เอาเก็บไว้ดีๆไม่ใช่โยน
หน้าไอหวาน เองเขากลัวว่าครูเลี้ยวไปแล้วเขาจะตก ไอ้นายยืนเป็นเพื่อนหน่อยดิโธ่ ไปแบบ slow motion เราก็จะไม่บ่ายน้องกัน เพราะว่าน้องไม่บ่ายเรา
บอกว่า
ฮะ
เดี๋ยวผมพาไปทางนี้
ไปเที่ยว บ๊ายบาย เราบ๊ายบายไม่ได้เดี๋ยวเราตกรถ ไม่เป็นไรยืนเป็นเพื่อนเขาได้
อุ้ยอันนี้มันบุบอะ
ใช่มันบุ๊บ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 
แต่ว่ามันเปื้อนเสื้อพี่
เราก็จะไปที่เอ็งอันนี้เราจะไปโรงเรียนอนุบาลบ้านกวด
ผู้ชายล่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายไม่รู้ค่ะ
ฮะ
ไม่รู้ไปกับลุงการไป
ไปกับลุงกัดหรือเปล่าคะ ไปกับลุงกัดหรือเปล่า
เปื้อนอะไรสักอย่าง มันเปื้อนลิควิดอ่ะ
เห็นหลังคารถชัดเจนไหม <laughs> เหรอ วิเองบ้านเป็นสีม่วงใช่ปะ
วิถ่ายมอมอ
วิถ่ายมอมอ เห็น
เราจะเหยียบเชือกมันไหมเนี่ย
ถ้าเกิดเราเหยียบเชือกมันก็จะเดินได้บ้างไม่เดินได้บ้าง
เองมอมอ
เอ๊ะเขากลัววัวมันจะชนเขาวัวมันจะขวิดเขาไว้ แบบ ปีดปีดปีดอีกทางให้หน่อยจ้า11รอดอจะเดินทาง
เอ็มตัวนั้นอ่ะเอ็มนี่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 ระวังโทรศัพท์กูตกนี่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 ถ่ายตัวนี้ถ่ายตัวนี้มันไปนู่นแล้ว
เอ็งมันมาใกล้เขามากเลย
อุ้ยอุ้ย
อีกทางให้หน่อย11รอดอจะเดิน
เอาตัวนี้กินเศษอาหาร
ตอนนี้ก็กำลังจะกินอยู่นะเขาเห็นแต่เพื่อนในนาเต็มเลย
เฮ้ยอุ้ย
ครูจะพาไปทางไหน
ไอเอ็มถ้าไปฝั่งนี้คือบ้านเองเหรอถ้าเลี้ยวขวาไปอีก ถ้าตรงไปเรื่อย
ใช่
ไออยู่ซอยไก่แท้อุ้ยนั่นบ้านใครวะยังไม่รู้
เฮ้ยครูใช่ครูเอ้ยแต่ว่าทางนี้เขายังสร้างยังไม่เสร็จเลยดิ ครูจะพาไปทางโคกละเฮยเฮย สำคัญจะตามไปไหน
ซาร่า
ไปไม่ถึง ว่าไปไม่ถึงหรอก
ตามอุ้ยดูต้นทุเรียนพอชีน่ารักมากเลยตะมุตะมุ
อุ้ยมีน้องหมาด้วย
ไหน
น้องหมาด้วย
มีลูกหมาด้วยเหรอ อุ้ย ตกใจหมดเลย
นี่จะไปทุ่งนาหรือเปล่า
ดูกระท่อมพอ
ไปทางใหม่
ทางนี้เขาเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนะไม่รู้นะว่าเขาอันนี้เสร็จยัง
แล้วมันจะมีหลุมไหมเนี่ย
ต้องไม่ผิดทางอยู่ไหม
ใช่
ก็มันตัวใหญ่
เสร็จแล้วเขาสร้างเสร็จแล้ว
มันจะมีหลุมไหมเนี่ย
ไม่มีหลุมแล้วสร้างหลุมแล้ว ใช่เขาสร้างเสร็จแล้วมันไม่มีหลุมแล้ว
ใช่ที่เขาติดป้ายของ
น่าจะเสร็จแล้วนะมั้งนะ เราก็จะไป แต่ว่าทางนี้แมงเยอะนะเองระวังมันเข้าตาหินดินอะไรพวกนี้ด้วย
เราเข้ามาในอุโมงค์แล้วนะ
เข้ามาในอุโมงค์แสนมืดหนาวกว่าเดิม
อุ้ยหนาว ไม่หนาวอ่ะมันมีผ้าห่มไอ้ถ่ายมันดิ
นี่ก็จะเป็นของโอกาสเอ้ยยาบัง แต่เราจะไปอู้หนาวอ่ะ เฮ้ยเราเห็นเขาทำอะไรด้วยนั่นตรงนั้นเอ้ยเขาเลี้ยงวัวอีกแล้ว
มีวัวอีกแล้วอุ้ยแล้วก็รับทางมาอุ้ยเอ็มถ่ายดิ เอ็ม
แบบอู้ ผ่านพ้นมานานวิกฤต ที่แสนจะยากลำบากอุ้ยแต่มองดีๆถ้าเกิดมองไม่ดีนี่เห็นเป็นแพะได้เลยนะเนี่ยวัว มอ สำคัญน่าจะกลับ ไปโรงเรียนแล้ว อุ้ยไม่แต่ป่ายูคาเลย
มีแต่ยูคาอะไรแล้วเนี่ยไอ้ดูดิ
ว่า
ใช่ไหม
เออใช่ นี่สวย สวยมากอลังการงานสร้าง ผลงานชิ้นเอก นี่มันมีหลุมด้วยนะแต่ครูไม่พาตกหรอก โอ้โอ้
เอ็งหลุมอย่างใหญ่เลย
เองมีหลุมอยู่ข้างหน้า หลุมใหญ่มาก เดี๋ยว เราก็จะไปช้าๆแบบ slow motion หนูนาเป็นไร หนูนาล้ม
มันจะล้มอ่ะ
โอ้เจ็บ
อุ้ย
มันมุบมุบอ่ะ
มันเหมือนตั้งอีกหนาวดิแต่ก็ตั้งยืนเป็นเอ็ม
ใช่ วิดูดิยาคาเต็มเลย ยาคาน้อยมาก เอ้ยถ้าเกิดเขาวันนี้ถ้าเกิดอุ้ยข้างหน้าเขากำลัง
ตัวข้างใน
สร้างอยู่หรือเปล่า
เราจะผ่านทุ่งดาวเรืองแต่ตอนนี้มีแต่ป่ามัน
เอ๊ะไหนนี่หรือเปล่า
ป่ามันนี่ต้นดาวเรือง
นี่ไง มัน
มันคือต้นมัน
คือต้นมัน
อุ้ยนี่ไงดาวเรือง
อุ้ยนี่ไงอุ้ยเอ็งดาวเรืองสวยมาก
อุ้ยดาวเรืองสวยมากแล้วก็ใหญ่ด้วย
อุ้ยเอ็งถ่ายดิ
ถ่ายอยู่
รีวิวดาวเรืองด้วย
เราจะมารีวิวดาวเรืองกำลังพูดว่าดาวโรยเลย เราจะมารีวิวดาวเรืองที่เป็นดาวเรืองนะ
ว้า ว
ถ้าเกิดวัน นี้จะไปได้ไหมอ่ะ
เอ็มถ่ายลงข้างล่างหน่อย
ไปดูกัน ดูดิดาวเรืองสวยไหมใครว่าสวยไม่กดหนึ่ง
เอ็มลองเอารอเรือชัดๆดิ
ดาวเรือง แบบรอเรือ
นี่ บ้านใครสร้างบ้านเหรอ
อันนี้คือวาดข่าวเอาไม่ใช่
ยังไม่เห็น
ใช่ไหมวะ อู้อะไรอ่ะวัดแน่นอน
เอาไปเผาแม่มีนาข้างใน
ไม่บอกแม่เอลินาหนอพูดแบบ
อุ้ยนี่นะ
อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำที่ใครไม่รู้ใช้อาบทุกวัน วิ เราเห็น
อุ้ยรถจะพอดีไหมเนี่ยรถจะพอดีไหม
ใช่ยายเราไหม พอดีปะมั้ง
แม่อู้
เฮ้ยเราจะไปดูยายเราแล้วยี่เขาเห็นเมียตู้ด้วย
เหรอยายเองเหรอ
ใช่
ยายแท้ไหม
ไม่แท้เป็นยายของน้องภูผา ยายทำไรย่า พวกเราเห็นทุกคนด้วย
อุ้ยแม่โคจะตกไหมอ่ะอุ้ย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 
ว้า น่ากลัว
ดู
ถ้าเกิดขยับเรานี่เราแต่ดีแดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำทาง
อันนี้วัดเหรออ๋อใช่วัด
ใช่วัด เราใส่สบงทรงสบายอยู่ตรงนั้นไม่เห็นเหรอ อันนี้ก็จะเป็นบ่อทะเลอันดามันที่พวกเราเคยเล่นกันใช่ไหมไม่รู้ เองเห็นต้นไม้นี่ไหมที่มันไม่มีใบอ่ะ มันน่าตลกมาก
นี่อันนี้ตลกมาก
ต้นไม้ไม่มีใบ สักแป๊บนึง
อันนี้ก็บ้านคนนะ
อันนี้บ้านคนอันนี้บ้านคนนี่ให้เป็นว่าอุ้ยเราจะออกไปได้เหรอทางเนี้ย ออกไปได้แน่นอนเอ้ยออกไปได้ เราก็เลี้ยวไปฝั่งนี้
หวานบอกว่าอย่าลืมไหว้พระ
โอ้ โห อุ้ยเกือบตกอ่ะ เอ๊ะตะกี้เลี้ยวเยอะกัน
โอ้ย
โอ้เกือบตก
คนล้มไหว้พระไหว้พระไหว้สา
ว้า ย สาธุ พระใหญ่ที่เพิ่งกำลังเกิดเขาจะทำอะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะ นี่มีสนามเด็กเล่นด้วย อยากลงไปเล่นมากเลย ก็จะเป็นวัดตลาดนิคม พอดีเพิ่งอ่านข้างบน อุ้ยสำคัญตาม
สำคัญตามไอเอ็มถ่ายสำคัญตาม
สำคัญกำลังตามมาอยู่สำคัญตามค่ะ
สำคัญตามมา
ตามมาแบบ
มันกลับบ้านถูกไหมดอก
อุ้ย สงสารนะสงสารนางเลยอยากเอานางขึ้นมาด้วยอ่ะ
ไงอ่ะ
ครูรับมันขึ้นมาได้ไหมอ่ะ รับสำคัญขึ้นมาด้วย
ตามมาค่ะครู
สงสาร
มันก็เหนื่อยเลยมันก็กลับ
เฮ้ยนี่ไงมาพี่โปชื่อไอเสือ อ่ะนั่นรถนะฝ้ายนี่เขาจะยืมเหรอ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้เป็นไรอ่ะ
อุ้ยอ๋อเขาจะจัดงานแข่งขันกีฬาอะไรนั่นไง
กีฬาเทศบาล
กีฬา
เทศบาลอุ้ยนั่นไง
อุ้ยมีนี่ด้วยบ๊ายบายอุ้ยพี่เขาบ๊ายบายเราด้วยบ๊ายบายเพราะเราบ๊ายบายเขาก่อนไงเขาก็ต้องบ๊ายบายเรา <laughs>
ไปเถอะ ว่า
มีสำคัญระวังโดนรถชนนะ รถเยอะมากเลย ไม่มีรถขนนะขนดินด้วย วิเองอันนี้เหมือนจิ้งจอกเลยแต่มันไม่ใช่อ่ะ
ปัน
<laughs> อุ้ยแต่สงสารสำคัญนะ
ไอ้ดูต้นไม้นั้นดิเอ็ม
อุ้ย <laughs> ใครจะปลูกต้นไม้อยู่บนนั้นอ่ะ โอ้ยนั่นเนี่ย <laughs> เหี่ยวเลยอ่ะ มันเหี่ยวมากเลยต้นไม้ อะนะ ครูพา
เอ็มคอยถ่ายตรงนี้ได้เดินงานกีฬา
โอ้ยหนาว
หนาวจริง
อุ้ยแต่มันเริ่มหนาวเอ้ยมันเริ่มหายหนาวแล้ว ตัวเรามันแบบ อุ่นๆแล้วอ่ะ ดูดิ มีจักรยานไฟฟ้าเต็มเลย อุ้ยมี อุ้ยเป็นงานกีฬา สวยมากมันเวอร์วังอลังการงานสร้าง มันมีโรงเรียนเราไงสายตะกูบ้านกวดอุ้ยมีบ้านกวดด้วยนะ แต่เราอยากมาดูอ่ะแต่เรามาดูไม่ได้โอ้แต่รถเยอะมากเลย เป็นวันอังคารที่ดีมากๆมั้งนะ ว้าว สยามชัยมินิ0 บาทมีศูนย์ลด0%เลยนะวิ่งกันสาวมอง สวยเกิน
ถ้าเราถ่ายข้างบนหรือข้างล่างมันจะได้ยินเสียงคนชัดแต่ว่าถ้าถ่ายข้างบนหรือเปล่ามันจะได้ยินเสียงลม ถ้าถ่ายข้างล่างไม่ได้ยินหรือเปล่า
ใช่ไหมอ่ะไม่รู้อ่ะเราต้องถ่ายประมาณกลางใช่ป่ะหรือว่าจะต้องเอา โทรศัพท์มาใกล้ๆปากหรือว่าต้องเอาปากเอามาใกล้โทรศัพท์
ไอ้ต้องถ่ายลงข้างล่างหรือเปล่า
ถ่ายลงข้างล่าง
มันอาจจะไม่ได้ยินลงข้างล่างอุ้ยคิดมาก
โอเค วิร้านอะไรอ่ะปังปังอะไรนั่นน่ะ
สิริหออุ้ยไก่ย่าง
ไก่ย่างลุงวิเชียร ไก่ย่างวิเชียร
แล้วก็จะเจอคาเฟ่นะเอ็มถ่ายคาเฟ่เร็ว
ก็จะเห็นบ้านของ
<laughs> นี่คาเฟ่นะคะ
อันนี้บ้านย่าเขา
สวยมาก
หรือคาเฟ่หรูหราหมาเห่าเลยอ่ะสวยเวอร์วาวมาก เราเห็นเนื้อย่างต้นตำรับด้วย ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันที่ใครไม่รู้นะชอบใช้บ่อยๆ ไอ้เมียวชอบใช้บ่อยๆเดี๋ยวมันนี้นะ <laughs> เอา
อ้าวเขาขายร้าน
ลดความเร็ว
200 เมตร
200 เมตรก็จะถึงโรงเรียนอันนั้นไง บีมสติกเกอร์ ฮะ CHMM CH อะไรนั่นหรอ ชะเอมไง แตงโมลูกละ10 บาทจ้า
นี่แจกทอง30 ล้าน
นี่ค รูจะพาไป
อุ้ยเอ็มคนโทรมา
ปั๊มน้ำมัน
อุ้ยดูคลิปก่อน